สถานที่ต้นกำเนิดของ Yunero มีชื่อว่า Isles of Masks หรือหมู่เกาะแห่งหน้ากากครับ ซึ่งถ้าฟังจากแค่ชื่อแล้ว เกาะบ้านเกิดของ Yunero ก็น่าจะรายล้อมไปด้วยเกาะเล็กๆมากมาย และยังให้อารมณ์คล้ายกับประเทศญี่ปุ่นจริงๆอีกด้วย นอกจากนั้น เกาะนี้ยังมีระบบการปกครอง และสังคมที่คล้ายกับยุคซามูไรในสมัยญี่ปุ่นโบราณ เหล่านักรบจะแต่งกายด้วยชุดคาตากินุและฮาคามะ ชุดแบบที่คนญี่ปุ่นเมื่อก่อนสวมใส่กัน ถ้าใครติดตามหนังหรือการ์ตูนญี่ปุ่นก็คงจะเคยเห็นชุดแบบนี้มาบ้างนะครับ เกาะนี้ถูกปกครองโดยขุนนางหลายคน และคงจะมีการแบ่งเขตการปกครองออกเป็นหลายๆเขตด้วยกัน ซึ่งพวกขุนนางเหล่านี้ก็น่าจะถูกปกครองภายใต้จักรพรรดิเพียงองค์เดียว จะให้พูดยังไงล่ะ นี่มันญี่ปุ่นยุคซามูไรชัดๆเลย แต่สิ่งหนึ่งที่แตกต่างกันแบบแน่ชัดก็คือ คนบนเกาะจะสวมใส่หน้ากากกันทุกคน และภายใต้หน้ากากก็จะมีความลับที่ซุกซ่อนอยู่เช่นกัน หน้ากากนี้จะติดตัวผู้ใส่ตลอดไป ซึ่งจะต่อให้หมุนหรือเต้นแรงเต้นกากันขนาดไหน มันก็ไม่มีทางหลุดออกมาได้ง่ายๆ
How does that mask stay on when you're spinning?
บนเกาะนี้ยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าหลายชนิด อย่างเช่น แพะ หมาป่าภูเขา และยังมีมังกรในตำนานที่มีชื่อว่าอาคาคิริว ซึ่งมังกรตัวนี้เคยอาศัยอยู่บนเกาะนี้เมื่อนานมาแล้ว ประชากรบนเกาะทั้งหมดจะเคารพบูชาเทพผู้สร้างหน้ากาก โดยมีการสร้างวัดหน้ากากเพื่อไว้บูชาพระเจ้าองค์นี้โดยเฉพาะ นอกจากนั้นยังมีเทพเจ้าหมูป่า ที่ช่วยในเรื่องของความแข็งแกร่งและความว่องไว และสุดท้าย The Faceless One เทพเจ้าไร้หน้า ที่เราไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับเขาเลย ถ้าถามว่าเป็นเทพเจ้าไร้หน้า และเกี่ยวอะไรกับ Faceless Void ไหม อืม ขอตอบว่าไม่นะครับ <laughs> Yunero นั้นก็อาศัยอยู่กับครอบครัวบนเกาะแบบชาวบ้านธรรมดาธรรมดาทั่วไป เขาเป็นคนที่มีนิสัยเคร่งครัด รักความยุติธรรม และซีเรียสแทบจะตลอดเวลา
Juggernaut, always so serious.
นอกจากนั้นยังเกลียดการโป้ปดหลอกลวงอีกด้วย
You're full of mischief, Monkey King. We hate mischief.
แน่นอนครับ Yunero ก็สวมใส่หน้ากากตั้งแต่อยู่บนเกาะแล้ว ซึ่งตั้งแต่ตัวเกม Dota เปิดมาจนมาถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีใครเคยเห็นหน้าตาภายใต้หน้ากากของเขานะครับ ยกเว้น
Had I a face like yours, I too would wear such a mask.
แต่ความพิเศษของ Yunero ไม่ใช่ที่หน้าตาจ้า หากแต่เป็นวิชาดาบอันสูงส่ง ก็เรียกได้เลยครับว่าเขาเป็นหนึ่งในนักดาบตัวท็อปๆของเกาะ และนอกจากนั้นยังมีวิชาวูดูหรือ Healing Ward เพื่อใช้ในการรักษาตัวเองอีกด้วย โดยฝีมือดาบอันเก่งกาจของ Yunero ทำให้เขาเข้าร่วมพิธีกรรมและได้รับการทดสอบมากมาย หลังจากผ่านการทดสอบแล้ว ในท้ายที่สุดเขาก็ได้รับยศที่มีชื่อว่า Juggernaut ซึ่งก็คือฉายาของเขาในภายหลัง ถ้าเทียบกับโลกของความเป็นจริงแล้ว Juggernaut ก็เป็นยศที่เทียบเท่ากับซามูไรในแบบของญี่ปุ่นนั่นเองครับ นอกจากฝีมือดาบที่สูงส่งแล้ว เขายังเป็นพวกบ้าสะสมดาบอีกด้วย ซึ่งเราก็สามารถเห็นได้จากในเกมว่าทำไมถึงมีมากมายหลายเล่มกันจริงๆ ถ้าพูดถึงวีรกรรมในช่วงต้นชีวิตของ Yunero เขาได้นั่งเรือออกเดินทางไปมาระหว่างเกาะ ซึ่งเขาก็คอยปราบปรามผู้ร้ายและล่าสัตว์ต่างๆมากมาย หนึ่งในเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นว่าตัวเขาเป็นผู้ผดุงความยุติธรรม ก็คือการสังหารหัวขโมยที่ขโมยดาบ Defender of the Ivory ซึ่งเจ้าดาบเนี่ยก็ถูกขโมยมาจากหมู่เกาะไอรีแต่แล้วพี่แกก็เก็บไว้ใช้เองเลยซะงั้น หรืออาจจะเอาไปคืนไม่ได้อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ และแล้วช่วงชีวิตที่อยู่บนเกาะของ Yunero ก็จบลง เมื่อการที่เป็นคนรักความยุติธรรมและความถูกต้องทำให้ตัวเองเดือดร้อน ก็เพราะว่าตัวพี่แกดันไปมีปัญหากับขุนนางชั่วบนเกาะรายหนึ่งทำให้ในท้ายที่สุดก็โดนขับไล่ออกมาจากเกาะแห่งหน้ากาก นอกเหนือจากการห้ามกลับไปเหยียบเกาะแล้ว Yunero ยังได้รับหน้ากากที่มีไว้สำหรับคนทรยศโดยเฉพาะ หรือก็คือเซต Burden of the Exile Ronin ที่เราเห็นกันในเกมนั่นเองครับ แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ หลังจากเขาออกมาจากเกาะได้ไม่นาน เกาะหน้ากากก็ถูกคลื่นแห่งความแค้นซัดกระหน่ำจนทุกชีวิตบนเกาะจมหายลงไปใต้ทะเล ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนโชคดีที่รอดมาได้เพียงคนเดียว แต่ว่ามันก็ทำให้ครอบครัวทั้งหมดของ Yunero เสียชีวิตลงเช่นกัน มีพี่จะซวยหรือพี่จะโชคดีเนี่ย แต่ก่อนที่ผมจะเล่าไปมากกว่านี้ เราลองมาวิเคราะห์กันถึงสาเหตุที่ทำให้เกาะจมลงกันหน่อยดีกว่าครับ ช่วงนี้จะมีหนู ไอ โอ ขึ้นมาด้านล่างขวานะจ๊ะ เพราะยังเป็นแค่ทฤษฎีนะ ซึ่งหมายถึงยังไม่ confirm โดยวาวนะครับ จากประวัติของ Yunero เรารู้แค่ว่าเกาะถูกจมไปเพราะพลังแห่งความแค้น ในเนื้อเรื่องก็ไม่ได้บอกอะไรเราไปมากกว่านี้ แต่ว่าเราอาจจะสามารถหาสาเหตุได้จากฮีโร่อีกตัวหนึ่ง นั่นก็คือ เมดูซ่า เรื่องราวของเมดูซ่านั้นมีลักษณะที่คล้ายกับกรีก เธอมีแม่เป็น Sea Goddess หรือเรียกภาษาไทยว่าเทพีแห่งทะเล และมีพี่สาวสองคนด้วยกัน ทั้งสามเป็นกอร์กอนครึ่งหญิงสาวครึ่งงูที่มีหน้าตาสวยสดงดงาม โดยเมดูซ่านั้นมีความงามที่สุดในสามพี่น้อง แต่เธอสามารถตายได้ ซึ่งต่างจากพี่สาวทั้งสองที่เป็นอมตะ แต่ทว่าวันหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์อันเลวร้ายขึ้น มีคนสวมหน้ากากเข้ามาจับตัวพี่สาวทั้งสองของเมดูซ่าไป แต่ว่ากลุ่มคนสวมหน้ากากต้องการจะจับกอร์กอนที่เป็นอมตะเท่านั้น จึงทำให้เมดูซ่ารอดพ้นจากการถูกลักพาตัวไป ด้วยความรู้สึกที่เหมือนถูกเหยียดหยาม บวกกับความแค้นที่มีต่อคนสวมหน้ากาก ทำให้เธอไปขอพลังกับผู้เป็นแม่ เทพีแห่งท้องทะเลตอบรับคำขอร้องของลูกสาว ให้พลังอำนาจแก่เธอ จากสตรีที่เคยงดงามที่สุดในจักรวาลของดอต้า กลายเป็นปีศาจที่หน้าตาน่ากลัว น่าสยดสยองที่สุด แต่ว่ามันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าพลังนี้จะมีประโยชน์กับการแก้แค้นของเธอในอนาคต ถ้าหากว่ากลุ่มคนใส่หน้ากากที่เข้าไปลักพาตัวพี่สาวของเมดูซ่า เป็นคนจากเกาะแห่งหน้ากากล่ะ เราทราบกันว่าขุนนางที่มีปัญหาและขับไล่ Yunero ออกมาจากเกาะ เป็นขุนนางชั่ว ซึ่งเจ้าขุนนางชั่วคนนี้อาจจะเป็นคนส่งกลุ่มคนสวมหน้ากากเข้าไปจับตัวพี่สาวของเมดูซ่า ซึ่งถ้าเรากลับมาฟัง Juggernaut พูดถึงบ้านเกิดของเขาดีๆ พี่แกได้พูดไว้ว่า
By the visage of vengeance, which drowned in the Isle of Masks, I will carry on the rites of the Faceless Ones.
ผู้ที่มีพลังและความแค้นอันมหาศาลจนสามารถจมเกาะลงได้ทั้งเกาะ ก็อาจจะเป็นแม่ของเมดูซ่า เพราะอย่าลืมนะครับว่าเธอนั้นเป็นถึงเทพีแห่งท้องทะเล และยังเป็นถึงหนึ่งในพระเจ้าของโลก Dota สอง อีกด้วย ซึ่งพอเล่ามาถึงจุดนี้แล้ว ทุกอย่างมันจะลงตัวกันได้พอดีเป๊ะ ทั้งกลุ่มคนสวมหน้ากากและสิ่งที่มีพลังความแค้นมากมายมหาศาล จนสามารถโค่นล้มเกาะทั้งเกาะได้ มันจึงทำให้ผมคิดว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความสูญเสียมากมาย บนเกาะแห่งหน้ากากก็เป็นได้ เอ่อ ช่วงวิเคราะห์จบแล้วจ้า เจเนโรในตอนนี้กลายเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว และยังเป็น Juggernaut ผู้มีวิชาดาบขั้นสูงสุดคนสุดท้าย ตามคำแปลของไอเทมหน้ากากอาโซกุ ก็ได้พูดถึง Juggernaut ที่ออกเดินทางตามหาเกียรติยศ ต่อสู้เพื่อความถูกต้อง เพราะว่าเหล่า Juggernaut นั้นไม่เคยร้องไห้กับสิ่งที่สูญเสียไปแล้ว พระเอกของเราออกเดินทางไปเรื่อยๆ กำจัดสัตว์ร้าย ปีศาจ และอสุรกายมากมาย ฝึกฝนฝีมือเพลงดาบของตนให้ดียิ่งขึ้น ระหว่างการเดินทางของเยเนโลก็ได้พบปะกับสหายใหม่ ที่ดูเหมือนทั้งคู่จะสนิทกันมาก ซึ่งคนนั้นก็คือ Astrate The Phantom Lancer หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อของมะเร็ง
It's been too long, old friend.
ยิ่งไปกว่านั้น เยเนโลยังเคยฝึกฝนวิชากับมหาปรมาจารย์แบบซิน หรือก็คือ Ember Spirit ซึ่งพวกเขาได้ประลองฝีมือกันมาแล้ว
We should train together more, Sin. It's always had interesting results.
และแล้ววันหนึ่งก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้อนาคตของพระเอกของเราเปลี่ยนไปอีกครั้ง นั่นก็คือการต่อสู้ระหว่างเขากับเซเว่น ซึ่งเจ้าเหตุการณ์การต่อสู้นี้ได้ถูกเล่าไว้ในไอเทม Arcana ของ Juggernaut หรือก็คือไอเทม Blade from Legacy ซึ่งเจ้าไอเทม Arcana ชิ้นนี้ก็ได้เล่าถึงตอนที่เซเว่นใช้ดาบ Adjudicator Blade หรือดาบแห่งผู้ตัดสินผ่าหน้ากากของ Juggernaut ออกเป็นสองซี่ ก็รู้ว่าพี่แรงเยอะนะเบาๆมือหน่อยก็ได้ และเรื่องที่น่าประหลาดก็ได้เกิดขึ้น เมื่อหน้ากากที่แตกออกมาได้ปลดปล่อยจิตวิญญาณของบรรพบุรุษของเยเนโลออกมาทั้งหมด ซึ่งไอ้เจ้าวิญญาณที่เคยหลับไหลอยู่ภายใต้หน้ากาก ตอนนี้ได้ถูกปลดปล่อยออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง และเจ้าดวงวิญญาณทั้งหลายได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเยเนโล
Sven, thank you for using the Adjudicator's blade to awaken us. With the mask sundered, our souls can finally be free.
พระเอกของเราตอนนี้ได้รับพลังใหม่ที่เพิ่งตื่นขึ้น ทั้งความฉลาดและพลังที่เพิ่มขึ้นมหาศาล เขาณตอนนี้ไม่ใช่เยเนโลอีกต่อไปแล้ว หากแต่เป็นสิ่งมีชีวิตดั่งเทพเจ้าที่มีพลังเหนือธรรมชาติ
The souls within Yunero have been awoken. The strength of fallen brothers and sisters flows through this body. Yunero is gone. Only the Juggernaut remains.
เหตุการณ์นี้มีชื่อว่า The Sundering หรือการแบ่งแยก ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้เราพอเข้าใจเกี่ยวกับความลับของหน้ากากที่ Juggernaut ใส่อยู่ตลอดเวลา สรุปแล้วหน้ากากของเยเนโลเหมือนจะเป็นที่สิงสถิตดวงวิญญาณบรรพบุรุษของเหล่า Juggernaut ทั้งหมด แต่เนื่องจาก Yunero นั้นเป็นผู้เหลือรอดชีวิตคนสุดท้าย ทำให้ทุกดวงวิญญาณของเผ่าพันธุ์มารวมกันในหน้ากากของเขา และเมื่อเกิดเหตุการณ์ Sundering ขึ้น ทำให้เขากลายเป็นบุคคลที่มีพลังของบรรพบุรุษทั้งหมด กลายเป็น Juggernaut ที่เหนือกว่า Juggernaut ทุกๆคนที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ของดอตา นอกจากที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่แล้ว สิ่งที่ทำให้ Yunero มีพลังดั่งเทพ ยังมีอีกสาเหตุหนึ่งครับ เป็นเพราะว่าหนึ่งในวิญญาณที่ถูกปลุกขึ้นมานั้น มีดวงจิตที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งก็เป็นพลังวิญญาณของมังกรที่ไม่ทราบชื่อตัวหนึ่ง ถ้าเราสังเกตดีๆ จะเห็นมังกรตัวนี้คอยติดตามและโจมตีไปพร้อมๆกับ Yunero
The dragon's gaze finds you.
และเมื่อ Juggernaut เจอคนที่มีพลังเหมือนกันแบบดราก้อนไนท์พวกเขาจะพูดว่า
It's nice to know we're not the only half-possessed warrior on the battlefield. Let's show 'em what a couple of dragons can do.
มังกรตัวนี้ยังสัญญาว่าจะช่วย Yunero กอบกู้เหล่าผู้คนและเกาะแห่งหน้ากากให้กลับคืนมาเช่นเดิมด้วยนะครับ
Together we will find a way to bring back our people. The rebirth of the Isle of Masks begins with us. The Isle of Masks will rise again.
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราพูดถึงกรณีที่มังกรมอบพลังให้กับสิ่งมีชีวิตอื่น แต่กับ Juggernaut ไม่เหมือนกัน จากที่บรรยายไว้แล้วในเซต Arcana Blade of Legacy ความสัมพันธ์แบบระหว่างพระเอกของเรากับมังกร เป็นความสัมพันธ์พึ่งพาอาศัยกันและกัน ทางมังกรนั้นมอบพลังมหาศาลให้กับ Yunero แต่สิ่งที่พระเอกของเราต้องให้กับผีมังกรตัวเนี้ยมันคืออะไรล่ะ นอกจากผีมังกรนั้นจะได้ร่างกายของ Yunero ไว้ใช้สอยแล้ว มันอาจจะมีสาเหตุอื่นที่มังกรต้องการจากพระเอกของเรา
Once the Ancient is destroyed, our real work can begin.
ไม่มีคำตอบเหมือนกันว่าทำไมต้องรอให้ Ancient ถูกทำลาย แต่นี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ Juggernaut ของเราเข้าร่วมกับสงคราม Ancient ส่วนเข้าร่วมกับฝั่งไหนนั้น อันนี้ผมก็ยังไม่มีคำตอบเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าจะให้ผมคาดเดาจริงๆ อาจจะขึ้นอยู่กับผู้เล่นก็ได้นะ ว่าเราอยากเลือกให้ Juggernaut อยู่ฝั่งไหนกันแน่ เรามาพูดถึงเรื่องที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้กันหน่อยดีกว่าครับ เรื่องที่ว่า Juggernaut นั้นมีความสัมพันธ์อย่างไรกันแน่ กับแม่หญิงลานายา อันที่จริงแล้วสองคนนี้เขาเคยเป็นคู่รักกันมาก่อน แต่เจอกันที่ไหนอย่างไรอันนี้ผมยังไม่มีคำตอบนะครับ แต่เราจะลองวิเคราะห์กันทั้งหมดเกี่ยวกับชีวิตของทั้งสองคน เพราะฉะนั้นผมขอใส่ช่วงหนูไอโอเข้าไปด้วย แต่ว่าก็เป็นหนูไอโอแบบครึ่งตัวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงแน่นอน แต่ว่าหลักฐานบางส่วนยังน้อยเกินไปครับ ผมคิดว่าพวกเขาทั้งสองคนน่าจะเจอกันตั้งแต่ Yunero อยู่บนเกาะแล้ว เราลองมาฟังประวัติของลานายาแบบคร่าวๆกันหน่อยนะ ลานายาเป็นผู้หญิงที่สนใจการเรียน และยังให้ความสนใจกับพวกสิ่งปริศนา หรือสิ่งลี้ลับมากมาย อารมณ์แบบว่ารักไม่ยุ่งมุ่งแต่เรียนเลยจ้ะ มีอยู่ครั้งหนึ่งเธอได้รับ Whispering Death Mask หรือหน้ากากที่ทำให้เธอสามารถพูดคุยกับคนตายได้ และนี่อาจจะเป็นจุดกระตุ้นให้เธออยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับความลับของหน้ากาก และถ้าเธออยากรู้ เธอก็ต้องเดินทางไปเกาะแห่งหน้ากากเพื่อที่จะหาคำตอบ และได้เจอกับ Yunero ที่นั่น ส่วนที่เหลือก็ลองเอาไปจินตนาการกันเอาเองนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ <laughs> และความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นลึกซึ้งขนาดไหน อันนี้ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราลองไปฟังจากที่ Jug พูดกับฮีโร่ตัวอื่น
You should have stayed in the shadows, Morchid.
Juggernaut ที่ไม่น่าจะรู้ถึงชื่อจริงของ Phantom Assassin ได้ แต่ทำไมเขาถึงรู้กันล่ะ ก็น่าจะเป็นลานายาแหละครับที่เป็นคนบอกเขา เพราะว่านอกจากฮีโร่ไม่กี่ตัว และคนในกลุ่ม Sister of the Veil แล้ว ก็ไม่น่าจะมีใครรู้ถึงชื่อจริงของมอร์เทตยกเว้นคุณแฟนสาวของ Juggernaut เนี่ยแหละครับ เพราะเธอมีความสามารถเฉพาะตัวในการค้นหาความลับต่างๆในโลกนี้ และยังมีอีกเรื่องนะครับที่ลานายาน่าจะบอกกับ Juggernaut อีกเช่นกัน นั่นก็คือการระเบิดของห้องทดลองที่ทิงเกอร์ดูแลอยู่ ลานายาเคยเข้าไปหาข้อมูลในซากปรักหักพังที่มีข้อมูลเกี่ยวกับห้องทดลองนี้ จึงทำให้เธอรู้ถึงเรื่องราวของการระเบิดนี้ทั้งหมด ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเสียชีวิต ยกเว้นทิงเกอร์ ดังนั้นคนที่น่าจะรู้ถึงความลับนี้ น่าจะมีแต่คุณแฟนสาวคนเดียว แต่ Juggernaut กลับรู้ถึงความลับนี้ด้วย
How many died for your experiment, Tinker? Now you join them.
เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่อาจจะเรียกได้เลยว่าสนิทกันมากนะครับ เพราะแทบจะแชร์ความลับทุกๆอย่างให้กันฟังเลย ก็เรียกได้เลยว่าน่ารักไปอีกแบบนะ แต่ไม่มีความรักไหนที่อยู่ได้ตลอดไป เมื่อ Yunero ถูกขับไล่ออกมาจากเกาะ เราไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับทั้งสอง เรามาทราบว่าทั้งคู่เลิกลากันไปแล้ว ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ The Sundering ที่หน้ากากของ Juggernaut แตกออก ดูเหมือนจะเป็น Yunero เองที่บอกเลิกกับลานายา หรือเขาอาจจะไปทำอะไรสักอย่างที่ทำให้เธอเจ็บปวดมากๆ
I know a thing or two about dangerous paramours. Trust me, my friend. The sooner you apologize to Lanaya, the safer you will be.
แต่ Juggernaut ในตอนนี้ไม่ใช่ Yunero คนเดิมอีกต่อไปแล้ว และนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาไม่สามารถเดินก้าวต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ได้
Yunero is the past, Lanaya. You need to move on.
ภายใต้หน้ากากของเขานั้นอาจจะละทิ้งความรู้สึกไปทุกอย่าง และเป้าหมายของเขาในตอนนี้มีเพียงต้องชนะสงครามเองเชียน และกอบกู้พี่น้องของเขาคืนมาให้ได้ แต่ว่าเรื่องรักๆใคร่ๆเนี่ยมันคงไม่จบง่ายๆหรอกครับ ก็เพราะว่าทางฝั่งของลานายาเธอยังรัก Yunero อยู่ และยิ่งรักมากก็ยิ่งแค้นมาก ยิ่งรักมากก็ยิ่งเกลียดมาก เธอเล่นใหญ่ถึงขั้นไปอ่อยพี่นิ่มของเราเพื่อที่จะให้ Yunero หึง
I know the games you play, Lanaya, but I do not think Yunero is capable of jealousy.
แม่สาวนักฆ่าของเราในตอนนี้นะครับ บอกเลยว่าวางไม่ลง และสิ่งนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอเข้าร่วมสงครามเองเชียน
I thought all this ancients business was beneath you, Lanaya.
แต่เป้าหมายจริงๆของลานายาไม่ใช่เองเชียนเลยครับ เป้าหมายจริงๆของเธอ ก็คือ Juggernaut อีกคนมาเพราะว่าหน้าที่ ส่วนอีกคนมาเพราะว่าความรัก แต่ถ้าถามว่าภายใต้หน้ากากเนี่ย มันจะไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอกับคนที่เคยรักกันมา ลองไปฟังนี่ดูครับ
Farewell, Lanaya. Strange, we feel sadness.
ก็จบไปแล้วครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวจะมาทำต่อให้นะ ส่วนคนที่ขอฮีโร่แต่ละตัวไว้ ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ลืมหรอกนะ บางทีแบบมันแค่ทำไม่ทันน่ะ อยากจะบอกว่าอาทิตย์หน้าผมไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวจะปล่อยคลิปเล็กๆไว้ให้ ถ้าชอบก็ฝากกดแชร์ กดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ Good day sir.